เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับเป็น
ครับ
เป็นการแบบสัมผัสกับเรื่องลี้ลับครั้งแรกในชีวิตเลย
อืม
พี่เชื่อเรื่องผีไหมตั้งแต่เกิดมา
ตอนเด็กๆอะคือคือคือกลัวครับเพราะว่าดูชอบดูหนังผีแต่ว่า ตอนในช่วงช่วงประมาณสัก สิบเอ็ดสิบสองนี่เริ่มไม่กลัวแล้ว
อืม
เออไปกลัวจนมันมันก็ไม่เจอทีอ่ะ
อืม
อืม
เออมันคงไม่มีหรอกอะไร
อืม
อืม
ประมาณนั้นแต่เหตุการณ์ครั้งนี้จะทำให้รู้ว่า เฮ้ยมันมีว่ะ
อืม
อ่า
อ่าอ่าฮะ
อืม
ไป
คราวนี้เราเริ่มกันเลย
ค่ะ
เดินไปพร้อมกัน
คือ ในวันมีวันหนึ่งที่เป็นอ่าวันเสาร์ ตอนเด็กๆเนี่ยอ่าที่ที่บ้านเบิร์ดเขาก็จะ เป็นอ่าเปิดกิจการโรงพิมพ์แต่
ครับ
ค่ะ
ว่าก็จะมีญาติญาติกันอ่าแบบน้ามาเป็นช่างเครื่อง
อืม
อ่าใน
อุตสาหกรรมครอบครัวใหญ่
ใช่ครับแล้วก็อ่าในวันเสาร์เนี่ยน้าก็จะเอาลูกหลานมาด้วย
อืม
อ่าเราก็สนุกเลยเราก็เล่นกันเจี๊ยวจ้าวเลย อ่าพอเราเล่นกันไป ประมาณสักช่วงบ่ายๆแล้ว เหมือนง่วงนอน
อืม
อืมเฮ้ย เดี๋ยวแอบหนีขึ้นไปนอนกันดีกว่าเว้ย
อืม
อ่าฮะเด็กเด็กๆก็ยังเล่นกันเหมือนเดิม
ค่ะ
เล่นนู่นเล่นนี่กันเจี๊ยวจ้าวเราก็แอบย่องขึ้นไป ข้างบนห้อง สมัยก่อนอาตอนตอนที่เบิร์ดเด็กๆก็ยังยังนอนอยู่กับนอนกับพี่สาวอยู่อ่าเป็น
อืม
อืม
เหมือนว่ายังไม่ได้แยกห้องไป
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะเราก็แอบ เปิดเปิดประตูห้องไปเข้าเข้าไปนอนปกตินั่นแหละแล้วห้องแต่ละห้องในบ้านเราเนี่ย เสียงประตูเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของมัน
อืม
อ่าเวลาเปิดก็ แล้วทีนี้เราเราก็เข้าไปนอนเข้าไปนอนอยู่แล้วเราก็หันหลังเหมือนหลับไปแล้วล่ะหันหลังให้ประตู อ่าแล้วเราก็จะหันถ้าเราหันหลังให้ประตูเนี่ยแล้วเราหันหน้าเป็นกำแพง
อืม
อ่าฮะ ทีนี้เราก็หลับไปเหมือนแบบ ไปสักพักนึงเลยล่ะแต่เรารู้สึกตัวเราตื่นเพราะว่า คลิก
อืม
ไอเสียงเสียงประตูนี้มันเปิดก็คือประตูห้องเรา
อ่า
อ๋อถ้าเกิดประตูห้องข้างๆมันเป็นเสียงยังไงอ่ะ
มัน
อืมแต่ประตูมีประตูนี้มันมีเสียงประตูเดียว
อ๋อ โอเคโอเค
จำได้โอเคอ่าแล้วทีนี้ อ่าพอเราได้ยินเสียงอย่างนั้นปุ๊บเราก็เราก็ลืมตาขึ้น เกิดอะไรขึ้นใครมา
อืม
อืม
ใครเข้ามาเหรอ อันนี้เราก็ได้ยินเสียงแล้ว <laughs> เหมือนแบบเหมือนเป็นเสียงเด็กเป็นเสียงเด็กหลายๆคน
เฮ้ย ค่ะ
ในในใจเบิร์ดคิดเลย อ๋อจะแกล้งได้เลยเจอกันแน่ตอนแรกคิดว่าเป็น
ญาติมาแกล้ง
หลาน
อ่าเป็นญาติเป็นน้องๆเป็นแบบ
ค่ะ
เด็กๆแกล้งเราอ่ะ
อ่า
อื
อ่าเ
ม
มาลอง
หมือนจะมาจะเอเราอะไรเงี้ย
แกล้งแกล้งอาเบิร์ต
อืม
อ่ะฮะ
หน่อยมา
อ่าเราเราเราก็ลืมตารอแล้ว โอเคเล่นแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเจอพร้อมกันเลยแล้วกันกะกะแบบว่าเข้าไหมกะเราก็หันกลับไปแบร่
นี่
เหมือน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 กะจะทำอย่างนั้นครับ
อ่า ในความคิด
ค่ะ
อ่ะฮะ อันนี้เราก็ลืมตาแล้วทีนี้เสียงเหมือนหัวเราะก็หลายเหมือนเด็กๆหลายคนเลยนะ
อืม
เออแบบ แล้วทีนี้รู้สึกแล้วนั่งบนเตียง
อ่า
เอาละโอเคเรานิ่งไว้เบิร์ดเบิร์ดนิ่งไว้
โดน โดนกูแน่
เบิร์ดนิ่งไว้
อืม
เตรียมพร้อมหนึ่ง สอง สามอึ๊ก เฮ้ย ทำไมขยับไปไม่ได้
เอา
ขยับไปไม่ได้นะแต่ว่าไอเสียงแบบ <laughs> มันก็เข้าเข้าเข้ามาเรื่อยๆจนจนจนถึงตรงหลังคอนะ
อ่า
อืม
ไปต้องใกล้ใหม่เป็นเสียงเป็นเสียงไงนะ
แล้ว อ่าฮะอ่าฮะ เป็นแบบ <laughs> แบบแล้วเป็นแบบเหมือนหลายคนน่ะ
เลยอ่ะ
อืม
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเด็กหลายคนน่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออ
โอ้ย
หรือว่าเราตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่า เพราะว่ามันมันแจ่มชัดแล้วมันแจ่มแจ้งมากแล้วเราก็ลืมตามองมองกำแพงอยู่เงี้ย
อ่า
เฮ้ยแต่ทำไมเราเส้นยึดหรือว่าอะไรมันหมดแรงหรือว่าไง
อืม
ไม่ใช่หรอก เฮ้ยทำไมไปไม่ได้แต่เสียงหัวเราะก็ยังเหมือนเดิมนะ
อืมอืม
แล้วแล้วเป็นเสียงหัวเราะหลายของเด็กหลายคน
ค่ะ
อ่ะเราก็เอาอีกครั้งเว้ย หนึ่ง สองสามอึ๊บเฮ้ย ไม่ได้อีกแล้วเป็นอะไรวะเนี่ย
อืม
อืมเบิร์ดน่ากลัว
โอเคเอาอีก เอาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สามพึบกลับไปครับ ว่างเปล่าครับ
แต่ครั้งนี้หลุดแล้ว
หลุดหลุดคือหันหันก็มาว่างเปล่าแล้วแบบ แม่งแบบขนหัวตั้งเลยคือแบบเฮ้ย
มันวาร์ปใช่ไหม
ผีหลอกนี่หว่า
อืม
อ่า
คือคือแบบทำให้รู้เลยว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองผีหลอก
อืมอืมอืม
แล้วแต่เราก็
ไม่แต่แต่นั่นมันคือมันคือบ้านมันคือบ้านเรา
ผมวิ่งไปขนลุก ใช่ใช่ใช่
มันคือที่เราใช้ชีวิต
ใช่ใช่ ตอนตอนนั้นคือเพิ่งเพิ่งย้ายไปอยู่ที่บ้านบ้านนี้ อ่าตอนแรก
อ๋อเพิ่งย้ายเข้า
ใช่แล้วก็ยังไม่ได้มีการทำบุญบ้านยังเลยยังเลยเพิ่งแบบ
อ๋อทำบุญ อืม
ย้ายของยังจัดของก็ยังไม่เสร็จเลยครับ
เออเออเออ
อืม
อ่าฮะเอาพวกเครื่องจงเครื่องจักรอะไรมาตั้งเครื่องพิมพ์แค่พิมพ์งานได้อะไรประมาณอย่างนั้นยัง
อืม อืม
ก็อาศัยอยู่กันเลย
ตอนนั้นพี่เบิร์ดประมาณกี่ขวบคะ
ครับ ประมาณสิบเอ็ดสิบสองครับ
โอ้เขารู้เรื่องแล้วนะ
ได้ตามหาความจริงไหมพี่เบิร์ดว่าแบบ
รู้เรื่อง อ่าตามครับตาม
อืมอืม
คือก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ไปเลย แบบเหมือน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 แบบว่า
ไม่แล้วแล้ววันนั้นลงไปถามคนข้างล่างป่ะว่า
เรา ถาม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 ว่า เอ้า เมื่อกี้มีใครขึ้นไปข้างบนหรือเปล่าเนี่ยอ๋อจะขึ้นไปแล้วเนี่ยจะกลับแล้ว
อืม
เนี่ยเตรียมขึ้นรถหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อทุกคนขึ้นรถกันหมดแล้ว
อ่า แล้วใช่ก็น้ากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ชัดภาพชัดเลย
อ่าแล้วทีนี้ก็ผ่านไปผ่านไปนานเลยเราเราก็ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับพี่สาวเราที่ที่นอนห้องเดียวกับเรา
ค่ะ
พี่สาวโดยเขาจะเรียนสถาปัตย์เขาจะนอนดึก
อืม ครับ
อ่าแต่เราก็หลับไปอะไรเงี้ยอ่าฮะพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บผ่านไปหลายเป็นแบบว่าเราโตแล้วเราเป็น retrospect แล้ว
อืม
อืม
เราก็ถามเฮ้ย พี่เป็ดเบิร์ดถามจริงอะอยู่ห้องนั้นนะตอนที่เรานอนอยู่ตอนเบิร์ดเด็กๆอะ
อืม
เคยเจออะไรมั้งปะ เบิร์ดเจออะไรล่ะ
อื
อืม
มพี่โยนคำถามมา
เป็นเด็กอะ
อืม
ใช่ใช่ เหยียบบางทีพี่ทำงานของพี่ไว้
อืม
ก็มาเหยียบงานพี่เป็นรอยเท้าเด็กอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้
ครับเป็นก็แล้วแล้วทีนี้เออแบบเราก็หาคำตอบไม่ได้แต่ว่า
อืม
อ่ากลุ่มเด็กๆพวกเนี้ย
พี่พี่สาวก็ไม่ได้กลัวเหรอ
ก็ก็กลัวครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบว่ากลัวแบบจนจนทำอะไรไม่ได้ครับ
อ่า
ก็อาจจะแบบบ่นๆแบบนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อ่าแล้วทีนี้เราก็หาคำตอบไม่ได้เลยกับว่ามาจากไหนเพราะว่าเราทำบุญบ้านก็ไม่ ไม่มี
ครับ
ก็ก็หายไปเลยทีนี้อ่าเบิร์ตก็เลยไปได้รู้จักกับเพื่อนแถวบ้านเงี้ย
อืม
อ่าก็เลยถามลองถามถามดูอยู่ดีนึกขึ้นได้
ฮะ
อ่าเพราะว่าเพื่อนคนนี้เขาย้ายมาอยู่ก่อนเบิร์ดนานแล้ว
อืม
ก่อนที่จะสร้างสร้างตรงตรงเฟสที่เป็นที่เป็นอ่าอ่าฮะใช่ที่เป็นโซนที่บ้านเบิร์ดอยู่
ลงพิษลง
บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยอ่าจะเป็น เหมือน สร้างเขาจะมีบ้านพักของคนงานอะ
อืม
อ่าแล้วมีครอบครัวหนึ่งอ่ะเขา เขาฆ่า
ฆ่าตัวตายเหรอ
สามีสามีอะฆ่าลูกแล้วก็ฆ่าภรรยาด้วย
ฆ่าล้างครอบครัวเลย
อ๋อ
ใช่แล้วลูกก็มีมีลูกหลายคนแล้วก็ฆ่าหมดเลยแล้วตัวเองก็แขวน
ฮะ โอ
และและ
อืม
ตอน
อยู่ตรงบ้านเบิร์ดพอดีเหรอ
้
อ่าอยู่ในบริเวณอาณาบริเวณตรงนั้นครับ
โอ้
อื
ย
ม
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X